เก่งได้นะ แต่อย่าสะเอะเก่งกว่าหัวหน้า มึงเคยได้ยินคำนี้ปะทำไมน้องมาแบบทำข้ามหน้าข้ามตาพี่ ไอ้ควายเขาไม่ได้ข้ามหน้าข้ามตามึง มึงกระจอกเอง มึงอ่ะยึดติดในแบบอีโก้ของตัวเองไง กูเป็นหัวหน้า กูเก่ง กูเจ๋งที่สุด ไม่รับฟังไอเดียใครเลย พี่แนะนำ2อย่าง อย่างแรก หาคนที่ใหญ่กว่าหัวหน้ามึงมาเป็น back ให้กับมึง แต่มึงต้องมั่นใจนะ แล้วมึงต้อง make sure นะ ไอเดียที่มึงทำเนี่ยมันสำเร็จมาแล้ว มันมี proof จริงๆ พูดไปแล้วหัวหน้าไม่ฟัง ก็เลยแบบต้องมาเสนอคนที่แบบสูงกว่า เพราะไม่งั้นนะถ้ามึงข้ามขั้นไป บางทีเขาก็รู้สึกไงว่าแบบเฮ้ยอันนี้ข้ามหน้าข้ามตา มันก็เป็นไปได้นึกออกปะแต่ถ้ามึงพยายามแล้วพยายามอีก พยายามมานานมากแล้ว แล้วหัวหน้าแบบไม่เอาด้วยสักทีอ่ะแนะนำนี่คือทางเลือกที่1ทางเลือกที่2ถ้าเกิดว่าไฟไปแล้วใช่ไหมก็คือต้องรับให้ได้ หัวหน้ามันจะชังเรา เราจะกลายเป็นลูกชัง เราไม่ใช่ลูกรักมันไม่เป็นไร เมื่อบริษัทเนี่ยเขาเห็นค่า เห็นราคาที่แท้จริงของมึงเนี่ยเขาก็จะมอบโอกาสดีๆให้กับมึง อาจจะได้โปรโมชั่นขึ้นเป็นหัวหน้าของหัวหน้ามึงก็ได้ ใครจะไปรู้นึกออกไหมแต่ส่วนใหญ่ถ้ามันไม่เป็นแบบนั้น พี่ก็แนะนำล่อนเรซูเม่เลยจ้ะ ไม่ต้องรอช้าไปอยู่ที่อื่นเถอะ เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าคนเนี่ยแม่งเปลี่ยนกันยาก สู้มาเปลี่ยนตัวเองดีกว่า หาที่ใหม่หาที่ที่มัน fit in กับเราเนาะใครเคยเจอแบบไหนลองคอมเมนต์มาบอกหน่อย พี่ชอบเสือกเรื่องชาวบ้านประมาณนี้จ้ะ